สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำการ Explore นะครับ ในบทที่ 11 นะครับ ชิ้นงานคือชุดล้อหน้าจักรยานนะครับ ขั้นแรกก็มาที่นี่นะครับ กด add ชื่อก็คือ Explore แล้วก็ติ๊กถูกนะครับ จากนั้นมาที่คำสั่งนี่ครับ Explore-viwe นะครับ ส่วนแรกคือตรงนี้นะครับสกรูทิศทางก็ลากขึ้นไปเลยนะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดแก้ตอนนี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราต้องแก้ตั้งแต่ตอนที่ระเบิดออกมา ต่อไปก็เป็นชิ้นนี้นะครับ อันนี้ผมจะไม่เรียงตามหนังสือนะครับ พอได้ชิ้นนี้นะครับ แล้วก็มาระเบิดส่วนนี้นะครับ ทิศทางนี้จะแก้เป็นแกนนี้แทน ระยะเป็น200นะครับ อันนี้เหมือนกันนะครับ ชิ้นนี้ ชิ้นนี้นะครับ แล้วก็ทิศทางก็ไปตามแผ่นจักรยานนะครับ ระยะเป็น200เอาใหม่นะครับ พอดีเกิดการผิดพลาดเล็กน้อย ระยะ200นะครับ แล้วก็ตรงนี้ปรับเป็น200นะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ เราจะทำการระเบิดส่วนด้านล่างทั้งหมดนะครับ ในที่นี้เราจะไม่กดแบบออโต้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวล้อกับแม็กมันจะแยกออกจากกันนะครับ เราจะใช้เป็นการลากทั้งส่วนนี้มาแล้วก็เลื่อนก่อนนะครับ แล้วก็ทำการเลื่อนชิ้นนี้ครับ ลงมาด้านล่างทั้งชุดเลยนะครับ จากนั้นก็ทำการระเบิดแบบเมื่อกี้นะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ พอได้แบบนี้นะครับ เส้นสเก็ต แล้วก็เลือกทีละส่วนเลยนะครับ ส่วนนี้แล้วก็ขอบนี้ ติ๊กถูกไปครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนทิศทางก็กดที่หัวลูกศรนะครับ แล้วก็ต่อไปครับ ส่วนตรงนี้นะครับ กับส่วน นี้นะครับ จะสังเกตเห็นว่าตรงนี้ สัมผัสกันไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นลักษณะของ ผิวโค้งนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมาจับ สัมผัสส่วน อื่นแทนเลยนะครับ โอเคนะครับ นี่ครับ ส่วนนี้จะสังเกตว่าเราจะจับไม่ได้นะครับ เนี่ยครับ เราไม่สามารถจับสัมผัสของมันได้นะครับ จะ ต่อไปนะครับ อันนี้คือจะไม่รู้ตำแหน่งแน่นอนนะครับ เส้นกลาง ติ๊กถูกครับ
ที่ราบลุ่มและถูกขนานด้วยแม่น้ำยมและแม่น้ำน่าน การกำหนดบางระกำโมเดลของนายยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรี มีเป้าหมายเพื่อให้มีการจัดระบบในการแก้ปัญหาอย่างรวดเร็ว นอกจากการจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการ One Stop Service ซึ่งทางจังหวัดพิษณุโลกได้จัดตั้งศูนย์ call center รับเรื่องร้องเรียน ประชาชนเพื่อเข้าไปช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงทีแล้ว โดยพร้อมแผนการทำงานตามหลัก 2P 2R มีการเตรียมความพร้อมอาสาให้กับชาวบางระกำแล้ว
ทำแบบนี้ไปจนเสร็จนะครับ
แบบและแก้
แล้วต่อไปก็
ที่จะกักเก็บน้ำได้ 19 ล้านลูกบาศก์เมตร
นี่นะครับ
โดยจะเริ่มก่อสร้างในปีหน้า เชื่อว่าจะช่วยแก้ปัญหาน้ำท่วมพื้นที่บางระกำได้
ก็ธรรมชาติก็ต้องหมายถึงเนี่ยครับบทบาทน้ำที่แม่น้ำยมกับแม่น้ำน่านจะพังลงนะครับ แล้วก็เราก็จะสามารถ เคลียร์น้ำไป ได้ไวที่สุดนะครับแต่อย่างไรก็ตามสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ยังมีที่ลุ่มต่ำ ที่เราจะเคลียร์เองไป
จากระดับน้ำที่ยังท่วมถึงเกือบ3 เมตร
ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ
ชลประทานคาดการณ์ว่าน้ำจะท่วมขังในพื้นที่อำเภอบางระกำอีกไม่ต่ำกว่า 4 เดือน บางจุดน้ำอาจลดในเดือนธันวาคมถึงมกราคมปีหน้า ซึ่งระหว่างนี้จะเร่งระบายน้ำให้สุดเพื่อไม่ให้กระทบต่อการเพาะปลูกของประชาชน ดังนั้นชาวบางระกำจึงต้องอาศัยอยู่ในบ้านชั้นสองเฝ้าคอยดูแลรอรับสิ่งของบริจาคแบบนี้ไปจนกว่าน้ำจะลด ซึ่งวันนี้การรีสอร์ทได้นำสิ่งของบางส่วนไปช่วยเหลือ โดยเฉพาะจุดที่น้ำยังท่วมสูง เห็นชัดเจนเลยว่าพวกเขามีความหวัง ให้น้ำลดและได้กลับมาใช้ชีวิตตามปกติ พิธีกรหอมถ่ายภาพ รายงาน ถ่ายเป็นการรีพอร์ตรายงาน
วันนี้กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนภัยฉบับที่พิเศษให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยตามที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านทั่วประเทศ ระวังอันตรายจากภาวะฝนตกหนักนะครับ ซึ่งจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากช่วงวันนี้ถึงพรุ่งนี้ ล่าสุดฝนที่ตกหนักก็ทำให้เชิงเขาที่ ปัญหานะครับ รวมถึงเส้นทางระหว่างแม่ฮ่องสอนกับเชียงใหม่ทำให้การจราจรถูกปิดโดยสิ้นเชิงนะครับส่วนที่พังงาน้ำท่วมหนักทำให้เด็กหญิงสองพี่น้องจมน้ำเสียชีวิตไปสองคนนะครับ เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ช่วย
นี่นะครับ แล้วก็ติ๊กถูก อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะครับ
2 ปีและเด็กหญิงสุพิญญาน้องสาววัย 10 ปี ที่จมน้ำเสียชีวิตในบ่อทรายที่ถูกน้ำป่าไหลเข้าท่วมในบ้านเชิงทางอำเภอเขาสวนที่อำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงาเมื่อช่วงเย็น เจ้าหน้าที่กู้ภัย
แล้วก็ติ๊กถูกครับ
3 ชั่วโมง ร่างเด็กหญิงทั้งสองคนมาจากบ่อดินทรายได้ นางสาวที่ทำ บอกว่าน้ำป่าได้ไหลเข้ามาท่วมหน้าบ้านที่เป็นบ่อทรายนะครับลูกสาวทั้งสองออกไปเล่นน้ำระหว่างนั้นก็ถูกกระแสน้ำพัดตกจมลงบ่อทราย
เท่านี้ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นในการ ระเบิดชิ้นงานส่วนล้อหน้าแล้วนะครับ ผมขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้ครับ ผมครับ